ในปัจจุบันเลี่ยงไม่ได้ที่ผู้ใช้จะเกิดความกังวล เมื่อต้องทำธุรกรรมทางการเงิน โดยโอนเงินตรงจากบัญชีธนาคาร หรือจ่ายผ่านบัตรเครดิต โดยเฉพาะเวลาซื้อของออนไลน์ เพราะมีความเสี่ยงอาจถูกโจรกรรมข้อมูลทางการเงิน หรือถูกหลอกติดตั้งแอปดูดเงินจนหมดบัญชี TrueMoney แอปพลิเคชันทางการเงินชั้นนำ ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นทางออก ให้ผู้ใช้ในการลดเสี่ยง เลี่ยงโดนดูดเงิน เพราะไม่ต้องโอนตรงจากบัญชีธนาคาร หรือจ่ายตรงจากบัตรเครดิต เพียงใช้ TrueMoney เป็นบัญชีหลักในการใช้จ่ายทั้งที่ร้านค้าและผ่านช่องทางออนไลน์ โดยเติมเงินเข้า TrueMoney เพื่อใช้จ่ายในจำนวนที่ต้องการตามความพอใจ ทำให้สามารถควบคุมความเสี่ยงและค่าใช้จ่ายได้ นอกจากนี้ผู้ใช้ยังสามารถผูก TrueMoney กับบัญชีธนาคารหรือบัตรเครดิต ไว้ใช้จ่าย ทำให้ไม่ต้องแชร์เลขบัญชีธนาคาร เลขบัตรเครดิตที่มีให้กับร้านค้า หรือใครก็ตามที่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพแฝงตัวมาหรือไม่ หรือเลือกเปิดบัตรแบบ Virtual ในแอป TrueMoney เพื่อใช้จ่ายจากเงินที่เติมในบัญชี เหมือนมีบัตรเครดิตก็ได้เช่นกัน นอกจากนี้ผู้ใช้ยังมั่นใจในการใช้ TrueMoney เป็นบัญชีใช้จ่ายได้เต็มที่ เพราะ TrueMoney มีระบบป้องกันการดูดเงิน สาม ชั้น TrueMoney ทรี เอ็กซ์ Protection ที่ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ ร่วมกับระบบจดจำใบหน้า ทำให้สามารถตรวจจับหยุดธุรกรรมแปลกปลอมและต้องสงสัย ยับยั้งความเสี่ยงและความเสียหายก่อนที่จะเกิดขึ้นในทันที เพิ่มความสบายใจในการใช้จ่ายให้ผู้ใช้ได้มากกว่า โดยการทำงาน TrueMoney ทรี เอ็กซ์ Protection จะตรวจเพื่อให้มั่นใจว่าเป็นเจ้าของบัญชีจริงๆ ที่เข้าใช้งานด้วยระบบยืนยันตัวตนหลากหลายรูปแบบ เช่น โอ ที พี พิน Code และ Laser Code เลขหลังบัตรประชาชน และยังเรียกสแกนใบหน้าหากเจอความผิดปกติ หรือพบพฤติกรรมการใช้งานที่เปลี่ยนแปลงไป เช่นการเปลี่ยนอุปกรณ์ หรือการใช้อุปกรณ์ หรือการเข้าใช้งานบัญชีจากสถานที่ที่มีความเสี่ยง และทำงานโดยจับมัลแวร์และแอปแปลกปลอม รวมไปถึงแอปดูดเงิน ไม่ให้สามารถเข้าถึงการใช้งานแอป TrueMoney ได้ และชั้นสุดท้าย คือการหยุดทุกธุรกรรมแปลกปลอมในทันที หากพบความผิดปกติ อีกทั้งยังเพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้าด้วยศูนย์ดูแลลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีเจ้าหน้าที่เฉพาะทางทำการติดต่อกลับลูกค้าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กรณีเป็นภัยทุจริตออนไลน์ต่างๆ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อปกป้องบัญชีลูกค้าให้ใช้ TrueMoney เป็นบัญชีหลักเพื่อการใช้จ่ายได้อย่างมั่นใจ และได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด ลดเสี่ยง เลี่ยงโดนดูดเงิน เปลี่ยนมาใช้ TrueMoney ทุกครั้งที่ใช้จ่าย ไม่ต้องเสี่ยงให้เลขบัญชีหรือบัตรเครดิต เติมจ่ายได้ตามพอใจ มั่นใจได้มากกว่า ด้วยเทคโนโลยีป้องกันการดูดเงิน สาม ชั้น TrueMoney ทรี เอ็กซ์ Protection